Made in Thailand.
Made in Thailand.
นะฮะเบรกนี้
ค่ะ ก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ
อ่า
เรียกว่า
อันนี้สิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมวันเกิดใช่ไหมช่วงวันเกิดอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ คือชาวราศีพิจิกเนี่ยค่ะ เรียกว่าความสำเร็จเนี่ยเหมือนกับอยู่ตรงหน้า แต่แต่มันเหมือนกับว่ามันยังคว้าไม่ถึง
อืม
เหมือนกับแก้วน้ำที่อยู่ตรงหน้า แต่ว่ามันยังมันยังมาไม่ถึง
อุ้ยเหรออีก
อ่ะ
มันเอื้อมไม่ถึงเหรอ
เกือบจะถึงแล้วเกือบจะถึงนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงเพราะว่าอาจจะติดในเรื่องของพวกอาจจะมีในเรื่องของอุปสรรค
เออทำไมอ่ะ
หรือว่ามีในเรื่องของคน หรือว่ามีในเรื่องเงื่อนไขของเวลา
อืม
แต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปเลย ความสำเร็จเป็นของคุณแน่ๆเพราะว่าอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่แค่รอจังหวะรอโอกาสในการที่เราจะคว้าแค่นั้น
ในปีนี้ไหม
ในปีนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เลยค่ะ
เดี๋ยวคว้าได้
แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณครึ่งปีหลัง คือในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในช่วงแบบว่าช่วงการสร้างเนื้อสร้างตัวการเตรียมตัวบางคนเนี่ยเตรียมในเรื่องของการย้ายงาน
อืม อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของการจะไปตั้งกิจการส่วนตัว หรือว่าอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องของพวกการงาน มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงการเตรียมตัวมากกว่า
ครับ อืม
มันเหมือนกับว่าเขามีเป้าหมายอยู่แล้ว มันก็เหมือนแก้วน้ำที่อยู่ตรงหน้าค่ะ เรากำลังจะคว้า
อืม
อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ แต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะได้ค่ะ
เอ่อซึ่งมันจะสัมพันธ์กับดวงดาวที่เคลื่อนย้ายเข้าออกจากของราศีเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ ก็คือต้องต้องรอสักนิดหนึ่ง แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยเห็นแล้ว เห็นไกลๆแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
อาการงานการเงินก็เหมือนที่คุณหมอไก่บอกต้องใช้ความอดทนหน่อย
ถูกต้องค่ะ ต้องรอเวลานิดหนึ่ง รอโอกาส รอจังหวะ แล้วจะได้ อย่าใจร้อนค่ะ
แต่ต้องทำก่อนใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าไม่ใช่รอครึ่งปีหลังแล้ว <laughs> ค่อยทำยังไม่มีอะไรมาเลยไม่ได้มันไม่มีอะไรให้คว้า
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ใช่ก็คือตอนนี้เหมือนก็เป็นช่วงจังหวะในเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่าเตรียมตัวเตรียมใจที่จะพุ่งในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ
อืม อืม ครับอ่ามีสีมงคลใช่ไหมราศีพิจิก
ค่ะ สีมงคลก็คือโทนสีชมพูค่ะ แล้วก็เลขมงคลก็คือเลขสาม ส่วนในเรื่องของการทำบุญเนี่ย แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนพิการนะคะหรือว่าผู้ด้อยโอกาสทางสังคมค่ะ
อืม ครับอ่าซึ่งในช่วงเวลานี้ก็มีช่องทางให้ช่วยกันเยอะแยะอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะท่านก็ลองดูบางทีอ่าถ้าเราไม่สะดวกไปไหนเราเข้าแอปธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีให้แบบเต็มเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บริจาคให้กับมูลที่นั้นหรือว่าผู้พิการผู้ด้อยโอกาสทางไหนอะไรเงี้ยเด็กเรียนหนังสืออะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย
จริงๆดีด้วยนะคะเพราะว่าไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ครับ อ่า
ค่ะ
นะฮะอ่ะนี่คือคืออีกสี่ราศีนะครับนี่เรายังเหลืออีกสี่ราศี
T'es malade. Bah là, c'est de pire en pire, franchement. C'est de pire en pire. Bah, c'est aujourd'hui le pire.
เฮ้ยลูกสาวหลาเพิ่นน่ะ
Purée, si pour toi le pire c'est ça, ça va.
โอ้ยอยู่กับใคร เห รอ
Là, je me suis dit, je fais un, un gros dodo, un, un médoc et tout, mais euh,
โอ้ อยากลงเหรอคุกกี้น้องสิโอ้โหเอ๊วเอ๊
T'es plus légère que Cookie, toi, hein?
ว Ouais, je pense que
Voilà, tout de suite à vous. Hein.
อืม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 